ปากันปากัน นาเอนี่มันตายเป็นเลวนี่อย่างเดียว
หนึ่ง
ไอ้เชี่ยเรามันไม่ตายได้ไงวะน่ะ นอนหลับไปเลยไอ้เชี่ยแต่เสือกไม่ตายได้ไงวะ
เข้าบีตัวหนึ่ง เข้าบีสองตัวเข้าบีสองตัว
สอง
อยู่บี
มียาวมีตัว
มันอยู่บีสองไหมหนู
โอ้ ตายซ้ำ เข้าสองอย่างนะ
กูพลาดจนได้ไอ้เหี้ย
โอ้โห ทางไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรของกูเนี่ย
เราห้องเงินนะ เพื่อนแค่3 คนก็ตายละ เอาไอ้ธงไอ้เหี้ยธง
ไว้
บันไดคู่นนท์ บันไดคู่ล็อกรอล็อกรอ ตายละ
สวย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 
ท้ายห้อง ท้ายห้องครัว ไอ้เพื่อน โก้เพื่อนเดี๋ยวปุ๊กจะตีโก้แล้วนะถ้าโก้ไม่ให้ระเบิดปุ๊กอะ
โทษทีว่าปุ๊บจะ
มืดมืด
กูเห็นมึงแล้วแต่กูยิงไม่โดนแค่นั้นแหละไอ้สัตว์
ใกล้ตัวใกล้
ตามเพื่อนเลยเนี่ย
เอตัน รอบกลางตัวหนึ่ง
เกือบหลับกู
ไอ้นนท์อยู่ซ้ายไอ้นนท์อยู่ซ้ายมึง เดินออกไปแล้วซ้ายมึง
นั่งสิงอยู่เบส นั่งสิงอยู่เบสฝั่งตลาดอะ
โอ้ย
แล้วอ้อมมา
ตายหนึ่ง
โอ้ยเจ็บนะ
สวย
โอ้แล้วมาโดนกู ใต้ต้นมะพร้าว อยู่สองตัวเลยเบียร์ ตายหมดตาย